โอเค แต่ว่าบางคนเนี่ย พอได้แบบเนี้ย ก็คือไม่อ่าสามสิบเอ็ดก็ตอบได้เลยถูกไหม ซึ่งก็ใช่นะ แต่ว่า สี่สิบเอ็ด เนี่ย สี่สิบเอ็ด มาจากไหน สี่สิบเอ็ด ก็คืออย่างที่บอกไปเนาะว่า A กับ B เนี่ยมันสลับกันได้เนาะ ดังนั้นตอนแรกอะถ้าเราให้เป็น A เป็น สาม เอ็กซ์ B กับเป็น ห้า เอ็กซ์ เนี่ย เราก็ลองดูเนาะ ถ้าเกิด A เนี่ยเท่ากับ ห้า และ B เท่ากับ สาม อ่ะ เนาะ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยค่า A เราอะได้ สาม กับ ห้า B ก็ได้ ห้า กับ สาม ถูกไหม แสดงว่ามันอะสามารถเป็นได้ทั้งสองค่าเลย เราก็ลองดู ทำเหมือนเดิมเนาะ ตรงกลางคูณตรงกลาง อืม นอกคูณนอก ก็จะได้กลางคูณตรงกลางเนี่ย สองคูณ สาม เอ็กซ์ จะได้ หก เอ็กซ์ ต่อมา ห้า เอ็กซ์ เอ่อ คูณ เจ็ด เนี่ย จะได้ สามสิบห้า เอ็กซ์ บวกกันอ่ะ ก็จะได้ สี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ ดังนั้นค่า c เนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้ง สามสิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบเอ็ด เลย โอเค ทีนี้จบข้อ สิบห้า แล้วเนี่ย ก็คือจะหมดในส่วน no calculator ที่เป็น choice ต่อมาข้อ สิบหก ถึง ยี่สิบ เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ grid in เป็นเติมคำตอบเนาะ โอเค มีแค่ ห้า ข้อเท่านั้นในส่วนนี้ อืม เรามาดู อ่า กฎกัน เขาบอกว่า although not required, it is suggests that you write your answer in the box at the top of the bottom to help you fill in the circle calculated uh, calculatedly. You will receive credit only if the circle are filled in correctly. โอเค อันเนี้ยหมายความว่า คือมันจะมีช่องถูกไหม โอเค ด้านล่างมีบอกเนาะ เดี๋ยวไปคุย เดี๋ยวไปอธิบายด้านล่างในตารางจะเห็นได้ง่ายกว่า Mark no more than one circle in any column ก็คือในแต่ละคอลัมน์เนี่ย อย่าฝนเกินหนึ่ง หนึ่งตัวเลขเนาะ No question have a negative answer ก็คือจะไม่มีจำนวนติดลบที่เป็นคำตอบเนาะ อืม ไม่มี ไม่ ไม่ตอบจำนวนเต็มลบ โอเค ต่อมา some problems may have more than one correct answer. In such case, grid only one answer. ก็คือในบางคำตอบเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคำตอบ แต่ว่าอ่าจะสามารถตอบใน grid ได้เนี่ยหนึ่งคำตอบเนาะ โอเค mixed number such as three one over two must be grid in as three point five or seven over two เนาะ ก็คือสมมุติว่าถ้าเป็นจำนวนผสมแบบนี้เนาะ เศษ อ่ะสามเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ให้ตอบเป็นรูปทศนิยม หรือว่าเศษส่วน โอเค แบบนี้ สามจุดห้า หรือว่า เจ็ดทับสอง ต่อมา decimal answer ก็คือคำตอบที่เป็นทศนิยมเนี่ย ก็คือก็ควรจะ อ่าใส่ลงในทศนิอ่าใส่จุดทศนิยมให้ด้วยเนาะ โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตาราง grid in เนาะก็คือเขาบอกว่าอย่างในข้อแรกเนี่ย อ่าข้อแรกเนี่ยจะหมายความว่า ไอตัวเลขด้านบนที่ให้เราเติมเนี่ยก็คือให้เราใส่เฉยๆเนาะเพื่อที่จะให้เราฝนอะได้ถูกต้องมากขึ้นหรือว่าฝนได้ง่ายขึ้นดูง่ายขึ้นเนาะ แต่ว่าคุณอะจะได้รับคะแนนก็ต่อเมื่อคุณอะฝนถูกเท่านั้นอืมต้องฝนให้ถูกเนาะสมมุติว่าต่อให้เขียนถูกแต่ว่าฝนผิดอะไม่ได้คะแนนนะ ประมาณนี้แล้วสมมติว่าถ้าเราเจอเอ่อคำตอบ ที่เป็นทศนิยมหรือว่าเศษส่วนเนี่ยให้ตอบแบบนี้ได้เลยก็ทับเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองที่เนาะในตำแหน่งสองกับตำแหน่งสามสมมติว่าถ้าเป็น ยี่สิบสาม ส่วนสองเนี่ยก็ใส่แบบนี้ได้ ยี่สิบสามทับสองแบบนี้เนาะจะใส่ทับตรงไหนให้ดูตัวเลขอืม ด้านหน้าสองหนึ่งหรือว่าหนึ่งสองแบบนี้เนาะอ่าส่วนจุดทศนิยมเนี่ยก็คือ ให้ใส่ติดตรงนี้ไว้เลยเนาะ นี่แบบนี้ สมมุติว่าถ้าด้านหน้าไม่มีตัวเลขอะไรก็ว่าง อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะสมมุติแต่ว่าถ้าเป็นอ่าเศษอ่าเป็นจุดทศนิยมเนี่ยที่เป็นแบบหารแล้วแบบไม่ลงตัวอย่างสองส่วนสามเนี่ยก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหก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  ใช่ไหมก็สามารถตอบได้ทั้งสองแบบเลย ก็คือ สองส่วนสามก็ได้แต่ว่าชิดชิดขวาเข้าไว้ กับ ศูนย์จุดหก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  ตลอด หรือว่า ศูนย์จุดหกหกหกเจ็ด ก็ได้เนาะเพราะว่าเจ็ดเนี่ยมันก็คือการปัดตัวเลขเฉยๆ สามารถทำได้เช่นกัน ต่อมาอันนี้เนี่ยอ่าก็สามารถ อ่า you may start your answer in any column space permitting column you don't need to choose uh, use should be left blank อืม ก็คือสามารถตอบได้ถ้าเป็นสองร้อยหนึ่งอ่ะจะตอบชิดนี่ก็ได้หรือว่าชิดอันนี้ก็ได้เนาะทำได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกเศษส่วนกับจุดทศนิยมอ่ะควรตอบชิดขวานะโอเคไหมหรือว่าถ้า play safe เนี่ย อะไรอะไรก็ตอบชิดขวาไปเลยก็ได้ โอเค เข้าใจเนาะ มาเรามาดูโจทย์กันข้อสิบหก ถ้า t มากกว่าศูนย์และ t กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ อ่า what is the value of t โอเค ข้อนี้เนาะจะเห็นได้ว่า t กำลังสองลบสี่เนี่ยมันจะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองถูกไหม เราก็สามารถแยกเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้อ่ะหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลังประมาณนี้เนาะ เท่ากับศูนย์แสดงว่าค่า t เนี่ยจะได้เท่ากับลบสองกับสองเนาะ ก็อย่างที่เห็นใช่ไหมอ่ะ มันจะสอดคล้องกับอันนี้ คำตอบเนี่ยอาจมีหลายคำตอบแต่ว่าจะมีคำตอบเดียวที่สามารถตอบลงใน grid in ได้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันได้มาสองคำตอบแต่มีคำตอบเดียวที่สามารถตอบได้นั่นก็คือ เลขสองเนาะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าไม่ตอบคำตอบที่เป็นลบแสดงว่า t เท่ากับลบสองอ่ะใช้ไม่ได้แสดงว่าจะต้องใช้สองเนาะดังนั้นเนี่ยข้อเนี้ยก็ตอบสอง อ่ะแต่ว่า โอเคพี่เนี่ยไม่ได้ทำตารางมาพี่พลาดมากเลยน่าจะทำตารางให้น้องๆ อ่ะสมมติสมมติสมมติแล้วกัน ไม่เหมือนจริง เนาะสมมุติ ตอบได้คำตอบข้อนี้อ่ะน้องๆทำไงก็ใส่สองเนาะที่มุม แบบชิดขวาเลยชิดขวา play safe แล้วก็ฝน ส่วนถ้า ด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่มีอะไรจะใส่ก็ไม่ต้องใส่ประมาณนั้นโอเคต่อมาข้อ